สวัสดีค่ะ อ่านพลังงานไพ่วันนี้รู้สึกแบบ ของขึ้นยังไงไม่รู้อะอะ สังคมเพื่อนฝูงแหละคะ การสื่อสารก็คือเออ อะไรของฉันเนี่ย ก็มีผู้คนนะเห็นนะนะว่าเออสิ่งนี้นะที่เธอที่เธอทำอะนะ คืออ่าไปมีชู้ไปมีกิ๊ก มีมือที่สามอะไรก็แล้วแต่นะคือ ถ้าคือทำจริงอะถ้าทำจริงอะก็ยอมรับความจริงซะว่าทำแล้วก็ อีกบุคคลหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาอ่าถ้าเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะ เลิกราหย่าร้าง ก็จงทำซะ อืมอย่าทำอะไรที่แบบ เหมือนเด็กๆทำอะไรที่มัน คือต้องให้ความเป็นธรรมเขาอ่า เลิกก็คือเลิกใช่ไหมล่ะ วิไพ่เขาติดมาเออติดมาเองอ่ะ เห็นไหม ก็บุคคลเนี้ยนะเขาก็ไปแล้วนะ ตำแหน่งนี้มันต้องเป็นตำแหน่ง ครอบครัวนะแต่ทำไมมันตกตำแหน่งเพื่อนฝูงล่ะ แสดงว่าบุคคลนี้ก็คือมันแปลกๆแล้วนะบุคคลนี้เนี่ย ทำไมบุคคลในครอบครัวทำไมถึงมาอยู่ตำแหน่งเพื่อนฝูงโอ้โหอีกาตัวเริ่มเลย สวยนะเธอ ปากเธอสวยๆสวยมากเลยอ่ะเธอดูอีกาดิเดี๋ยวให้ดู เฮ้ยถ่ายหน่อยไม่ได้นะมึง เล่นตัว เล่นตัวอย่ามาใกล้อีกนะ บ้า ความยุติธรรมเขาอาจจะต้องการความยุติธรรมหรือเขาจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะนะ อืมกับคนที่ อ่าเขาทำให้คุณเสียความรู้สึก เนี่ยคนที่ หันหลังจากไปแล้วนะเนี่ยคุณไปแล้วบุคคลนี้ไปแล้ว อืม นะ แต่ก็ แต่เขาแล้วต้องการที่จะมาแบบปรับความเข้าใจปรับความเข้าใจ แอบส่องสอดส่องดูคุณนะเนาะ แล้วคุณทำอะไรเขาก็ต้องการที่จะ ปรับความเข้าใจ ไม่รู้ปรับความเข้าใจเรื่องอะไรไม่รู้อาจจะขอคืนดีหรืออาเลิกรา คือให้ความเป็นธรรมกับคุณนะนะเพราะไพ่ justice ใช่ไหมก็คือความเป็นธรรมเออ แต่ช่างอ่ะแต่ช่างความยุติธรรมเออ ไปก่อนแป๊บนึง เออแล้วก็เราลูกปลาข้างบ้านเคยไปนะ ส่อง ส่องส่องขอโอกาสอยากกลับมาขอคืนดี เฮ้ย มันแปลกๆเฮ้ย มันตำแหน่ง เออคือบุคคลเนี่ยนะเขาต้องการที่จะมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสขอคืนดี กับเอ่อเมื่อใน เอ่อ อืม เราคิดว่านะ อ่ะ ง่ายๆที่เราคิดอีกแง่หนึ่งนะก็คือ บุคคลเนี้ย บุคคลนี้แม่งชอบ ชอบกินของแม่งที่ขายทิ้งแล้วอ่ะหรือคนอื่นขายทิ้งแล้วอ่ะเอามาเก็บกลืนกินเขากินเนี่ยกลืนเก็บกลืนกินมากินอีกเออเออ คนที่คนอื่นเขาขายทิ้งแล้วอ่ะไปเก็บเอามาเคี้ยวอีกเคี้ยวต่ออะไรประมาณเนี้ยชอบกินเดนคนอื่นอะไรอ่ะ อะไรวะ เฮ้ยมันแปลกๆนะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีอะไรเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นว่าสิ่งนี้นะเขาคุยกันอยู่ กำลังคุยกันอยู่ เออ คุยกันอยู่เขาคุยกันอยู่ ประมาณว่า เอ่อ อยากจะมาขอ ขอคืนดี ปรับความเข้าใจมามอบความยุติธรรมให้ อืมขอโทษนะที่ทำให้คุณแบบเสียความรู้สึก เขาพูดถึงเขาพูดถึงบุคคลที่เขาทำให้เสียความรู้สึกและบุคคลนี้ก็คือไปแล้วนะ ทิ้งเขาไปแล้วหันหลังให้เขาแล้วอะไรเงี้ยนะเออ แต่มันตกตำแหน่งเพื่อนฝูง หรือถ้าไม่เป็นเพราะว่าตำแหน่งเพื่อนฝูงก็คือ มันจะเป็นครอบครัวมันก็เป็นไม่ได้แสดงว่า เขาเคยกระแต่ไปทำอะไรกันอะไรเงี้ยนะแล้วมีคนจับได้ใช่ปะมันเป็นความสุขของเขาอะไรเงี้ยสองคนนั้นลับๆอะไรเงี้ยสี่ห้าหกคนอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วโดนจับได้แต่ตอนนี้ก็คือต้องการที่จะมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งแบบขอกลับมาแบบ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม มันไปอยู่ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ มันแปลกๆนะผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ ต้องมีแผนการอะไรที่มัน ไม่บริสุทธิ์ ความยุติธรรมเหมือนเขาจะไม่ให้อะนะ ผู้ชายคนนี้แผนเยอะว่ะ เชื่อใจไม่ได้อะ เออนั่นแหละคือต้องการที่จะมา มา มาสอดส่องเออสอดส่องสอดส่องดูต้องการจะมาขอ ขอวันดีปรับความเข้าใจคุยกัน อืม ไม่ความยุติธรรม เออนั่นแหละมาเดี๋ยว มันแปลกๆนะตำแหน่งเนี้ยเดี๋ยวจะมาอ่าน ขยายเพิ่มให้อีก แต่ขอสต็อปก่อนนะ